เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 4 มิถุนายน 2564 เนื้อหา การแผ่เมตตาที่ถูกคือการเอาความสุขที่คุณมีจริงไปให้คนอื่นเป็นสุขตาม แต่ที่ทำๆกันมักแผ่ความทุกข์ความเครียด หรือความแค้นแน่นอกไปให้คู่อริมากกว่าอย่างอื่น นั่นเพราะเราไม่เคยสำรวจใจตัวเองว่า ขณะแผ่เมตตาใจเป็นทุกข์หรือเป็นสุขกันแน่ พวกเรามักเข้าใจผิดๆว่าแค่ท่องสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ แล้วนึกถึงคนที่เป็นคู่แค้นของเรา เท่านั้นก็เป็นอันจบหน้าที่ ทั้งที่จริงแล้วขณะท่องคาถา แม้ปากสว่างแต่ใจอาจยังมืดก็ได้ไม่รู้ตัวเลย หากแผ่เมตตาด้วยการเอาความเครียดก้อนเล็กๆไปพอกให้เป็นความเครียดก้อนโตๆ ก็ขอให้เร่งรู้ตัวว่าคุณสร้างขั้วลบขึ้นในจิต ซึ่งพอเจอหน้าบุคคลอันเป็นเป้าหมายจริงๆ ขั้วลบในคุณก็จะยิ่งกระตุ้นโทสะของเขา แล้วย้อนกลับมาเร่งโทสะของคุณให้รุนแรงขึ้นไปอีก วิธีง่ายๆที่จะทำให้ใจเบาใจเป็นสุข ตามที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ คือ เฝ้าระลึกเรื่อยๆว่า ขณะคุมแค้นแน่นอกคิดเอาคืน เป็นขณะแห่งอาการป่วยทางจิต เมื่อคุณรู้สึกถึงความจริงนั้นได้เรื่อยๆ ใจจะฉลาดเห็นขึ้นมาเองว่าหายป่วยได้ก็ดี จะได้กลับมาสดชื่นปลอดโปร่งมีกำลังวังชา เมื่อคิดได้ใจก็ฉลาดขึ้น ฉลาดพอจะวาง แล้วว่างจากความโกรธแค้นไปเอง ธรรมชาติของใจที่ว่างที่วาง ย่อมเบาเป็นสุขสะอาด ซึ่งก็ให้เอาความสุขอันเบานั่นแหละเป็นตัวตั้ง สำรวจดูว่ายิ่งใจเบาเท่าไหร่ ใจยิ่งแผ่ขยายออกกว้างขึ้นเท่านั้น มีแก่ใจไม่คิดอยากเบียดเบียนขึ้นเท่านั้น เมื่อหมดความมีแก่ใจอยากเบียดเบียนจะทำให้หายเครียดผ่อนคลาย มีจิตเป็นขั้วบวก ซึ่งพอเจอหน้าบุคคลอันเคยเป็นอริ ก็จะไปกระตุ้นให้เขารู้สึกดีขึ้น ต่างฝ่ายต่างมีแก่ใจญาติดีต่อกันขึ้นมาจริงๆ นี่แหละผลแห่งการแผ่เมตตาที่แท้ โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ